คือเขาแทบจะทำร้ายคนในองค์กรอยู่แล้วอะ ดังนั้นเราอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องกลับประเทศนะคะแล้วก็ถ้าการคุยแบบนี้ยังทำร้ายคนในองค์กรนั่นหมายความว่านางงามเราจะมีความปลอดภัยได้ยังไง ทุกคนเลยตัดสินใจโดยพี่ณวัฒน์นะคะตัดสินใจว่าเรากลับประเทศไทยดีกว่า
กลับเถอะเนี่ยต้องกลับ
ใช่
กลับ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 ไอ้กลับกลับอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไร
เราไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ปัญหาของประเทศนะครับ ช่วยกันแชร์ด้วยไม่ใช่ปัญหาของประเทศแต่เขากำลังจะเอาประเทศมาพัวพัน มันเป็นปัญหาของคนห้าคน ซึ่งเขายังนั่งเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมเขายังไม่ปล่อยเรา อยากดูไหมอยู่แถวนี้แหละ
พี่ว่าจะไป
ไม่ดูไม่ดูไม่ไปไม่ไปไม่ไป แล้วพยายามพูดให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณไม่มีคุณภาพอ่ะ คุณไม่ทำตามข้อตกลง
เธอต้องเล่าด้วยว่าวันแถลงข่าวจริงๆเราจะมีซีนอะไรเราจะมีลีมูซีนเราจะมีอะไรเจมเล่า แล้วมันหายไปหมด
เดี๋ยวไปเล่าประเทศไทยนะทุกคนต้องเล่านะไม่ใช่ว่าไม่เล่านะ อะไรก็ไม่มีเล็กครับพงคาเป็ดไม่เหลือเลยสักอย่างหนึ่ง แบ็คดง backdrop ไม่มีลำบากเหลือเกินเนี่ยแหละมาตรฐาน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หนูยังไม่เคยเห็น roll up ที่เขาบอกว่าเขาจะเอาให้หนูเลย
roll up ตั้งแต่มาตอนป่านนี้ยังไม่มี มันไม่สนใจอะไรเลยสนใจแต่แต่งหน้าทำผมแล้วก็อยู่ๆก็เดินมาถึงงาน
เขาก็ไม่ทำ
คือผมก็เต็มความสามารถผมก็อดทนสูงนะเออ
เราคุยกันถึงเรื่องการทำงานเรื่องอื่นไม่เคยคุย
เนี่ยเริ่มเริ่มส่อเสียดเป็นเรื่องของอย่างอื่นละ ไปเรื่อยไปเปื่อยละ
เธอให้จ่ายผ่านอะไร บัตรเครดิต เขา
บอกบอกแต่ละว่าเดี๋ยวข้างนอก
เขาลงไลฟ์ไปยัง
ยังยังครับ
ที่ผมต้องขึ้นไลฟ์เพราะว่าเขาไลฟ์นะครับเขาไลฟ์ก่อน แล้วเขามั่นหน้าไหมล่ะ statement ออกมาก่อนละ ว่า เขา no longer license เห็นไหมเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขาต้องใหญ่กว่าคนอื่นหมด แม้กระทั่งเด็กเมื่อวันซืนยังมาชี้หัวผมได้อะ
อันนี้เป็นสิ่งที่
โอ้โห
ยอมรับ
ถ้าเนียดอยู่กับคุณณวัฒน์แล้วคนแค่ขอสองคนเนียดโดนเลย โอ้แต่แบบกาดเขาก็ใช้งานดีนะ พอเนียดขึ้นเสียงสูงแล้วมันต้องมันต้องสู้อ่ะมันต้องเตรียมกันมา สูงมากเลยอ่ะสูงจนน่ากลัวเสียงอ่ะ เด็กเมื่อวันซืนเด็กยี่สิบต้นๆน่ะ ปรี๊ดแล้วชี้ด้วยอ่ะ
แล้วกาดชี้หน้าด่าพี่แวนแบบน่ากลัวมาก
เหรอได้ถ่ายไปไหม กาดด่าพี่แวนแบบน่ากลัวมาก
ดูได้กี่กี่กี่วัน
ไม่ได้เจอ
ไปพอแค่นี้ออน
บอกให้เอาการ์ดออกไปจะคุยธุระงานการงานมันก็ไม่ยอม แล้วการ์ดก็จะคอยป่วนอยู่ตลอดก็จะคุยอะไรได้เราก็กลับสิ บอกเชิญการ์ดออกไปก่อนเดี๋ยวเราจะคุยงานกันแบบสุภาพชนมีคุณเทเลซ่าคุณณวัฒน์มี เอ็น ดี สองคนมีน้องสาวแล้วก็มีคนที่ก่อปัญหา เขาก็ไม่ยอมเขาจะเอาให้อยู่เขาจะอยู่ เขาเขาไม่ทำอะไรตามสิ่งที่เราขอเลย เราบอกว่าเออคนนี้เราไม่รู้จักเอาออกจากตรงนี้ไปก่อนได้ไหมเพราะว่ามันดูคุกคาม เขาก็ไม่สน ถ้าไม่สนเราก็คุยไม่ได้เราบอกเออระหว่างคนนี้กับพวกเรา organization เนี่ย มันจำเป็นเออสุดท้ายเขาก็ไม่ออก เขาก็บอกเขาไม่อนุญาตให้ออกเขาให้อยู่ตรงนี้เอออยู่ตรงนี้ก็เราก็เลิกคุย
แต่ว่าคนไม่ได้อะไร
ฮะ
มีคนไทยเข้าไปในไลน์นี้เหมือนกันครับ
อย่าอย่าไปฟังมันบอกคนไทยคนไทยไม่ต้องเข้าไปในไลฟ์มันพาสปอร์ตประเทศอะไรข้างหน้า สวยดี อ๋อสเปนของน้องไม่กันสเปนนะ
เรียกแกงโกเตมาลา
เอ้าเหรอ
สีพาสปอร์ต
โอ้ตายละไหนดูสิ ตอนนี้ทุกคนกำลังจองตั๋วนะครับกลับประเทศไทยทั้งหมด
เธอโทร
เก้า เก้าสิบกว่าใบ
ถ้าพี่ทักหาพี่โทรหาได้เลยเพราะว่า ไม่ยังไม่แน่นอน
มาไม่ได้หรอก
เกือบร้อยใบทั้งทีมงานครับจะกลับพรุ่งนี้ทั้งหมด อะไรนะ ฮะ
เออได้ได้ได้บอกพี่พี่แวนขอรหัสให้เซ็ตหน่อยค่ะค่ะสองหมื่นห้า
โอเคผมจะยังไม่พูดต่อนะครับ
สาม
ผมจะยังไม่พูดต่อ
สี่สามแปด
ผมจะยังไม่พูดต่อทุกคน
แล้วก็อะไรนะพี่
ผมขออนุญาตเก็บไว้พูดเมื่อถึงเมืองไทยแล้วทุกคนถึงแล้ว
ได้ค่ะ
แต่อยากให้ทุกคนรู้ข้อเท็จจริงแล้วก็
ไปยัง
ไม่ว่าเขาจะใส่ร้ายอะไร มันเป็นนิสัยเขาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรครับ ให้ใจเย็นๆไว้
โอเคขอบคุณค่ะ
ตั๋วของอินคลูนะครับ
มิสแกรนด์กัมพูชาผมยังให้เขาเดินทางไปกับเรานะครับ เพราะเขาไม่ได้ผิดอะไร
ใช่จองให้แล้วจองตั๋วให้แล้วด้วย
ถามเขาว่ายังว่าเขาจะไปไหม
เขาเขาต้องไปมั้งคะเขาเป็นตัวแทนประเทศนะ
เหมือน เหมือนเขาพูดในไลน์ว่าแบบจะให้ถอนตัวแต่ไม่ไม่ชัวร์เรื่องข้อมูล
จองไปแล้วเด้
เหรอ
น้องไม่ได้ผิดอะไร
น้องไม่ได้ผิดอะไรครับ
เรา
น้องไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่ารู้สึกฝั่งฝั่งโน้นนะที่เขาไล่อยู่เขาบอกว่าจะไม่ให้ไปนะ
อ๋อ
เขาบอกว่าจะให้ถอนตัว not longer จะไม่ให้ถอนตัวเลยไม่ให้ไปร่วมกิจกรรม
งั้นต้องถาม ต้องถามน้องต้องถามคนในประเทศเขาอะว่าอยากให้น้องเป็นตัวแทนไหม
โอเค may I ask a question for the Cambodia people?
I still care all of the Cambodia people, not only this organization. So may I ask a question? I would love to bring Miss Grand Cambodia going continue with us to Thailand, complete M G I twenty twenty-four.
ห้าม
Are you agree with me or not? Please let me know, because I really like to invite to let her coming with us.
จองไปแล้วพี่ก็ส่งไปในกลุ่ม
But I heard organization, they try to
เออกลัว
break the contact and stop activity with her.
อันนี้ booking นี้อันนี้
Because they don't stop, they always a lot of things.
อัลบาเนียบราซิล
โอเค พรุ่งนี้เราก็ต้องหารถอ่ะ มีรถแถวๆนี้ไหมสักคันสองคัน แล้วก็เวียนเวียนเวียนกัน
อืม ไม่บอกพี่ทำเป็นไหนจองไปแล้ว
ง่ายแต่ว่าเราไม่
ปะชาตินี้อย่าขอให้เจอคนแบบนี้อีกเลย พอแล้ว
จะสายการบินไหนก็ได้ให้มันไปที่ศูนย์ห้าเหมือนกันไปตัวเทียบกัน
<sighs>
แม่ไม่มีโรงแรมโต เชิญค่ะ
ตายตาย
อ๋อเนี่ย
เขายังไม่ลงอีกเหรอ ฮะหนุ่ม เขาลงไลฟ์ยัง
ยัง
คนดูเท่าไหร่
ห้าพัน
โอ้โห เยอะเชียว
มาพอดีเลยเธอ
เขาบอกว่าเหมือนแบบกลัวจะปลุกระดมกัน
เหรอ
ใช่ไหม
เอาก็แน่นอนอยู่แล้ว เขาต้องใช้วิธีนี้
ทำให้มันเป็นเรื่อง
อืม เขาต้องใช้วิธีนี้อยู่แล้ว เพราะเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วไง
ปอนบอกว่ากลัวว่าเขาจะเอาเรื่องไปปั่นแล้วก็มีม็อบมาหน้าโรงแรม มันจะน่ากลัวกว่าเดิมไหมอะหนู
ใครพูด
ปอนปอนภูเก็ตบอกกลัวว่าเขาจะเอาไปปั่นเขาปั่นแล้วเนี่ย
เขาปั่นอยู่
เขาปั่นอยู่ เออ
เราติดต่อสถานทูต
ติดต่อสถานทูตไปก่อนเนาะ เพื่อความปลอดภัย ไม่แต่ว่า ถ้ายิ่งทำแบบนั้นภาพ โอ้โห ชื่อเสียงประเทศมันจะมันจะเลิศนะมันจะโอเคไหมไม่หรอกเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกคน Cambodia หนูว่าคน Cambodia จะไม่เป็นแบบนั้น
ไม่แต่ว่าบางทีการยุยงอ่ะมันก็ทำให้กลายกลายพันธุ์ได้
แต่ว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลยนี่เราไม่ได้มีอะไรเลยที่เกี่ยวข้องกับ
แวนรู้ไหมว่าบางทีอ่ะคนเราหูเบาอ่ะ แล้วก็ ฟังคนของเขาไง ไม่งั้นเขาไม่ออกมาเป็นรูปนี้หรอก เขาฟังเราที่ไหนล่ะ
อืม
ฉันจองไม่เสีย
มากันห้าคนฟังเราที่ไหนสักคนหนึ่งนะ
หนูจองรูปแบบไหน พี่จอง หนูจองหนูเลข
สถานทูตเขาหลับครับ เช็คไปแล้ว
ได้อยู่กัน ตอนนี้ทุ่มสี่สิบห้า ใช่เพราะว่าหนูน้อง
ทุ่มสี่สิบห้าหนูก็ต้องแบบอย่าออกไปไหนกันนะ
น้องเตรียมตัวไม่ทัน
ไปรอสนามบินก็ได้นะมูฟไปเร็วๆพร้อมกันเที่ยงก็ได้
เอาถ้าถ้านางงามเฉยๆอะนางงามนั่งเต็ม
เนอะ
สองพันก็พอ
เซฟกว่า
ที่นี่ไม่ดีนะ
สามสิบแปดที่นั่ง
ยังไงก็ผ่าน immigration ไปก่อน
แล้วก็ทีมงานอีกพันหนึ่ง ใช่แต่จะเวียนก็ได้ไหมอ๋อไม่ได้ ก็สามพัน ใช่ ได้
ไปรอที่ airport นานๆเลย
ก็สามพัน
ออกไปพร้อมกันให้หมดก่อนเที่ยง
สามพัน สามพันแล้วก็
เมื่อกี้กรอกเล่มไหนเล่มนี้
เอ่อ
มันมันแค่กลุ่ม
อ่ะ
กระเป๋าเดินทาง
คนกลุ่มเดียว
ว้าวเท่
เป็นหัวละ
เดนมาร์ก
เรียกมาคุยด่วน ไม่มันมีสองเล่ม
อืม
ทิ้งซอง
แค่แค่แค่เอาบอดี้การ์ดออกไปอ่ะ
ก็คุยงานต่อได้
ชยดาสม
ก็ทำงานก็คุยแล้วก็เด็กก็รู้จัก apologize ความผิดพลาด
เออเอาไว้
ก็ก็ก็ขอแก้ตัวก็ขอแก้ไขก็แค่นั้นน่ะ ก็จบ
หนูเริ่มจาก
ธนาโอเซ
ต่อไป
ไม่ใช่ว่ามาป่วนเราอย่างขนาดเนี้ย
เอ้ยต้อยจอง
ไม่ทำอะไรมีแต่ปัญหายันเอานักเลงมาขู่อีกบ้าบอคอแตก
หนูไล่หนูไล่พอเสร็จแล้วเนี่ยหนูมา อ่าหนูดู หนูดูหนังสือที่
เขาทำแบบนี้เลยสิเขาทำ
ที่หนูหนูไปดูที่จอง
อืม
ธุรกิจแล้วมาเป็นอย่างเงี้ย
ไปแล้วทุกคน ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับพยายามจะรีบ move ให้เร็วที่สุดเพราะคนมันเยอะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ